ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากกรณีเจ้าหน้าที่สายตรวจไซเบอร์ ได้ตรวจสอบพบเฟซบุ๊กบัญชีชื่อดอมไบเล่ มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คน มีพฤติกรรมโพสต์สตอรี่โฆษณาชักชวนเล่นการพนันออนไลน์ และได้พบว่า เฟซบุ๊ก ดังกล่าว มีการเชื่อมต่อไปยังบัญชี อินสตาแกรม ที่มีเครื่องหมายครีเอเตอร์ดิจิทัล ที่มีผู้ติดตามมากกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน คน โดยบัญชีโซเชียลทั้งสองแพลตฟอร์มได้โพสต์สตอรี่ลงคอนเทนต์ พร้อมแปะลิงก์เว็บพนันออนไลน์ จากการเข้าตรวจสอบพบว่าหน้าเว็บไซต์ดังกล่าวมีการพนันให้เล่นมากมายหลายประเภท เช่น คาสิโน ไพ่ หวย ในบัญชีโซเชียลดังกล่าวยังพบเจ้าของบัญชี โพสต์ภาพตัวเองถือสิ่งของคล้ายอาวุธปืนไว้ในมืออีกด้วย เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นห้องพักแห่งหนึ่ง ในหมู่บ้านพื้นที่ตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม เมื่อพบตัวเจ้าของบัญชีโซเชียล จึงทราบชื่อว่า นาย เอ เอ นามสมมุติ อายุ สิบเก้า ปี ซึ่งตรงกับข้อมูลที่เจ้าหน้าที่ได้สืบสวน จึงทำการตรวจค้น ผลการตรวจค้นก็พบของกลาง เป็นอาวุธปืนสั้นไทยประดิษฐ์จำนวนหนึ่งกระบอก กระสุนปืนขนาด เก้า มม จำนวน สิบสาม นัด ที่ถูกซุกซ่อนอยู่ภายในห้องนอน รวมไปถึงโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Apple รุ่น สิบสาม Pro Max อีกหนึ่งเครื่อง นาย เอ เอ ยอมรับว่าของกลางทั้งหมดเป็นของตนเอง และเมื่อตรวจสอบข้อมูลในโทรศัพท์มือถือที่ตรวจยึดได้ ก็พบว่าได้มีการล็อกอินบัญชีโซเชียลที่ใช้โพสต์โปรโมทเว็บพนันไว้ และเมื่อตรวจสอบข้อมูลในโทรศัพท์มือถือ ที่ทำการตรวจยึดได้ ก็พบว่ามีการล็อกอินบัญชีโซเชียลที่ใช้โพสต์โปรโมทเว็บพนันเอาไว้ โดยเจ้าตัวอ้างว่าได้มีคนติดต่อตนเองผ่านทาง อินสตาแกรม ให้โพสต์สตอรี่โฆษณาเว็บพนันในราคาโพสต์ละ สามร้อย บาท และตนเองได้ทำมาแล้วประมาณหนึ่งปี โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้รับแจ้งจากนายทะเบียน และช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อม ให้ผู้อื่นเข้าเล่นการพนันออนไลน์ โดยผิดกฎหมายและควบคุมตัว ส่งดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างเร่งขยายผลไปยังแหล่งที่มาของอาวุธปืนดังกล่าว และสืบสวนขยายผลไปยังเว็บไซต์พนันออนไลน์ ที่ผู้ต้องหาได้โพสต์โปรโมทเพื่อดำเนินคดีกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไป